ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มากินข้าวรอบดึกนะคะ อะไรไม่รู้แบบเพื่อนๆ ข้าวรอบดึกตำเองเมื่อตะกี้ทำกับมือ อยากบอกเพื่อนว่าอร่อยมาก เป็นอาหารที่ดีเลิศประเสริฐศรีมณีเด้ง ชัยสมรมนอนนี กลีกลุกกลุกกลุกกลิกกลุกกลิกกลุกกลุก ไม่ต้องกินอะไรมากมาย ไม่ต้องไปกินแบบยำกุ้งสด ไม่ต้องกินแบบว่าปูเป็น ไม่ต้องกินแบบว่า อะไรนะ อาหารทะเลซีฟู้ด กินแบบง่ายๆ อยู่ง่ายกินง่าย กินตามมีตามเกิด คิดอยากจะกินก็กิน กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกิน เข้าใจไหมคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ ดูสิ ว้าย <laughs> ตายต่อค่ะ เพราะมันร่วง ไม่แคร์ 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 ตายต่อ <laughs> มันร่วงอีกก็หยีอีกค่ะ ว่า <laughs> ข้าวผัดเคย เคยกินไหม คนใต้ก็ทำกินนะ ข้าวผัดเคยอ่ะ ข้าวผัดเคยเสียบ กุ้งเสียบ คำแรก คำที่สอง อร่อยอย่างแรง ฟินเลย อร่อยจริงๆ นะ ข้าวผัดเกย เคยแปลว่ากะปิ ซื้อกะปิของคนตรัง กระปุก 100 เป็นกุ้งเสียบอ่ะ อร่อยมาก ไม่มีผัก อ๋อ มีสะตออยู่ในตู้เย็น ไม่เอา ไม่กิน ข้าวหอมมะลิ ห้าปาก ห้าปากสี่จะป้อน ไม่เคยกินใช่ไหม ของดี ของดีที่สุดแล้วเนี่ย จะบอกให้พวกเธอไม่ได้เคยได้กินน่ะ เพื่อนๆ จาก YouTube ทุกคนน่ะ FC ทุกคนน่ะได้กินน่ะ ของดีลองไปทำกินดูนะจ๊ะ ก็บอกให้ตาหลุดตาแจ้ง ตามห้างไม่มีนะจ๊ะ ข้าวผัดเคยเนี่ย หากินยาก อร่อย ข้าวผัดเคยนะจ๊ะ อร่อยจริงๆ ของดีบอกต่อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะทุกคนจ๋า ป้าๆ พี่ๆ เพื่อนๆ กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ปูเป้ถึง 1,000 ซับเร็วๆ 1,000 ซับแล้วก็ถึง 10,000 ซับเร็วๆ นะจ๊ะ หวังว่าข้าวผัดเคยนี้ จะตามยอดไลค์ กดแชร์หน่อยนะจ๊ะ ถ้ารักปูเป้จริง กรุณากดแชร์ปูเป้ได้ไหม กรุณากดแชร์ว่านี่แหละ อาหารจานเดียวคือข้าวผัดเคย กินให้ดูดีกว่า กินมาม่าอีกนะ มาม่าต้องเสียตังค์ นี่ข้าวจานหนึ่งข้าวสวย แล้วก็อะไรนะ กะปิ เคยอ่ะ แค่นั้นอ่ะ เธอเข้าใจไหม <laughs> น่าสงสารที่สุดเลยอ่ะ เธอเข้าใจฉันไหม ฉันกินข้าวผัดเคยอ่ะ เธอเข้าใจฉันไหมล่ะ เธอไม่เคยกินใช่ไหม เธออยากใช่ไหมล่ะ เธออยากจะกินข้าวผัดเคยกับฉันไหมล่ะ เธอคิดว่าไงอ่ะ ก็จะกินข้าวผัดเคยอ่ะ บ้านเธอไม่มีเคยไง ไปหาซื้อที่แถวใต้ เคยเต็ม เคยเหม็ด เคยเหม็นก็มี เคยไม่เหม็นก็มี เยอะแยะมากมาย อยากก็กิน ตำเองกินเอง หรืออยากจะให้เขาทำให้กิน ก็โทรมา กิ้ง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  ปูเป้ทำให้กินหน่อย ข้าวผัดเคย เคย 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 เดี๋ยวทำให้กิน ถ้าเธอรักเขาล่ะ เธอต้องกดไลค์กดแชร์ให้เขาได้ไหม แชร์น่ะ กดแชร์ให้เขาน่ะ กดกระดิ่งแล้วกดแชร์ให้เขา เข้าใจไหม ว่าเขากินข้าวผัดเคย ช่วงโค เอ้ย ช่วงพี่โคอ่ะ โคอ่ะ เข้าใจไหม มันอร่อย อร่อยจริงๆ อ้าปากสิ เธอก็อ้าปากสิ เธออ้าปาก เธออ้าปากสิ เอา เธออ้าปาก ข้าวผัดเคย กินได้ก็กิน ไม่ได้ก็ต้องกิน แต่มันอร่อย อร่อยกว่าพวกกินสเต็กอีก กินปลาแซลมอน ดัดจริต กินแบบว่านู่นนี่นั่น โอ๊ย ไฮโซ ทำตัวไฮโซนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ปลาร้า ปลาต่อน ปลาจีกปลาร้าก็ยังอร่อยกันไปอีกนะจ๊ะ ขอบอกเนี่ย กินอาหารพวกเนี้ย ข้าวอย่างเงี้ย บอกให้ อาหารอร่อยกว่าอาหารเมืองนอกอีกนะจ๊ะ ลองกินดูแล้วจะติดใจ อย่าทำตัวไฮโซนะจ๊ะ ลองมาจิ้ม รู้เรื่อง ไม่พูดมากเจ็บคอ ขี้เกียจพูด มา มันอร่อย แค้น ลืมเอาน้ำมา ในตู้เย็น เดี๋ยวทำคลิปให้จบก่อน <laughs> โอ๊ย ฉันแค้น ข้าวติดคอ ฉันแค้น อย่ามาหัวเราะ <laughs> เพราะฉันกินข้าวผัดเคยเลย ฉันแค้น เข้าใจไหมเนี่ย เพราะฉะนั้นนะ เข้ามาแล้วกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์ แชร์ กดแชร์ กดให้เขาด้วยนะ กดที่รักทุกคนนะจ๊ะ รักปูเป้ต้องกดแชร์ปูเป้นะ รู้ไหม บอกต่อๆ กันว่าปูเป้น่ารัก เข้าใจไหม ปูเป้น่ารักมากเลย ช่องตาปู Channel นะ ตาปู Channel ตาปู Channel น่ารัก น่ารักที่สุด ดูสิ กินข้าวอ่ะ กินข้าวแบบบ้านๆ ไม่ได้ใส่เลยนะ ข้าวผัดเคย เธอเข้าใจไหมว่าข้าวผัดเคยอ่ะ อ้าปากสิ กดแชร์ให้เขาด้วยตา หวังว่าคลิปนี้คุณจะดังนะ หวังว่าคลิปนี้คงจะได้รับเสียงตบมือ รับเสียงไลค์รัวๆ แล้วก็รับเสียงกดกระดิ่ง แล้วกดแชร์ปูเป้นะ ว่าปูเป้กินข้าวผัดเคย ดูสิ จานเบ้อเร่อเลย กินหมดเลยน่ะ ถามว่าทำไมถึงกินหมด หิว <laughs> แล้วถามว่าทำไมว่าถึงว่าหิว เพราะว่ามันอร่อย อร่อยจริงๆ โทรมาเดี๋ยวจะบอกให้ คนขายเขาก็มี เนี่ย ข้าวผัดเคยเนี่ย ตำเอง ใส่น้ำมันนิดหน่อย เอาเคยมาลงกระทะก็เจียวๆ ให้เละๆ ก่อน แล้วข้าวคลุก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  แล้วใส่ซอสฝาเขียวนิดนึง แค่นั้นอ่ะ ไม่ต้องอะไรมากแล้ว อร่อย อ้าปากคำสุดท้าย ใครอ้าปากคำสุดท้ายจะได้ผัวหล่อ ได้ผัวรวย ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรือง แล้วก็ถ้าใครอ้าปากแล้วก็หัวเราะยิ้ม นั่นแหละ จริงๆ ถูกหวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 รู้เรื่อง พูดมากเจ็บคอ อ้าปาก เผื่อ หมดแล้วค่ะ ดู อร่อยจริงๆ ไม่ได้พูดเล่น ข้าวผัดเคย เคยนะจ๊ะ เคย เคย เคยใต้ เคยใต้ พวกเธอเคยกินเคยใต้ไหมอะ อร่อยจะตาย ยิ่งกว่ารส อร่อยจริงๆ นะ เคยปักษ์ใต้นั้น ก็บอกว่ามันอร่อยสุดยอดเลย ทำมาจากปักษ์ใต้ หายากนะ เคยคนใต้ทำกินน่ะ แล้วก็เหม็นหอมอร่อยสุดยอดเลย ถ้าไม่ล้างเคย คนก็เคยก็เหม็น เหม็นเน่ามาก แต่นี่เคยมาล้างแล้วก็ใจมันอร่อย เข้าใจไหม พวกผู้หญิงๆ ก็ต้องล้างเคยเหมือนกัน ต้องล้าง หัดล้างเคย เข้าใจไหม <laughs> ถ้าพวกเธอไม่ล้างเคย เคยเธอก็จะเหม็นเน่า ผู้ชายก็จะไม่เหลียวแลเธอ เข้าใจไหม เคย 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 ภาษาใต้เวลาคำวันนี้เสนอคำว่าเคย เคยแปลว่ากะปิ เข้าใจไหม อย่าคิดพิเรนทร์ อย่าคิดทุเรศ อย่าคิดพิเรนทร์ เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ อิ่ม แค้น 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 ภาษาใต้ว่าคือจุก จุก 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 ข้าวจุกคอ น้ำไม่ได้กินก็ว่าแค้น แค้น ไม่ได้แค้นที่จะต่อย ตะมะ ตะมะ จะหาเรื่อง เข้าใจไหม แค้นนี่ก็คือว่า ข้าวจุกคอ อยากกินน้ำ อยากกินน้ำ เข้าใจไหม ดูสิ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละนะคะทุกคน เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ให้กับช่องตาปู Channel ด้วยนะครับ คือเมื่อกี้ที่ตอนแรกที่ไอ้กล้องตกก็ไม่ตัดอะไรทั้งสิ้นหรอก ไว้อย่างนี้แหละ รู้เรื่อง ไม่พูดมาก เจ็บคอ ใช่ไหม ใช่ไหม รู้เรื่องนะจ๊ะ รักกัน กดแชร์ปูเป้ด้วย กดกระดิ่งปิ้งปิ้งปิ้ง กดติดตาม ถ้าใครไม่กดติดตามขอจี้จุดจุดจุด จริงๆ แล้วฉันเป็นยูทูบเบอร์เมื่อไหร่นะ ฉันจะแบบว่า จะติดปีกบิน บิน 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 บินอย่างนก นก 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 <laughs> รู้เรื่อง ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาดูกัน กินข้าวกับ <laughs> แบบบ้านๆ ของสไตล์ปูเป้ว่าข้าวคลุกกะปิเคย ข้าวคลุกกะปิเคย บอกต่อๆ กันนะว่า อร่อย หอยร้อยแดง หรอยได้แดงหก ข้าวคลุกกะปิเคย หรอยได้แดง ได้แดงหก พี่น้องเออ ว่าข้าวคลุกกะปิเคยมันหรอยจริงๆ นะจ๊ะ นะจ๊ะ จะบอกให้ ลองไปทำกินดู กะปิเคย กะปิเคย จากจังหวัดตรัง พัทลุงก็มีของ มีทุกจัง ภาคใต้ 14 จังหวัด เคยมีหมดทุกจังหวัดเลย กะปิเคย เคยจริงๆ เคยระนอง เคยตรัง เคยพัทลุง หรอยทั้งเพ โว้ย ต้องหรอย ต้องหรอย หรอย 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 แต่ว่าแต่เอาเคย เคยนี่นะ เคยที่ว่าเป็นแผ่นๆ เคยที่ไม่ล้างมันเหม็น เหม็น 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 ต้องเอาอย่างดีนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ ขอบคุณ ขอบคุณนะจ๊ะ ที่เข้ามารับชม ข้าวคลุกกะปิเคย ข้าวคลุกเคย ข้าวคลุกเคยนะคะ นะคะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย